การบริหารจัดการกิ่งไม้ขอนไม้ ที่อยู่ บริเวณบ้าน บริเวณสวนของเราให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมวิธีการบริหารจัดการกิ่งไม้และขอนไม้ ด้วยวิธีการเผา ในระบบไร้อากาศ หรือ ที่เรียกว่า ระบบไพโอไลซีส เพื่อให้เกิดความคุ้มค่า สูงสุดนะครับ และก่อมลพิษ น้อยที่สุด เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยครับ
กิ่งไม้เหล่านี้นะครับ ในอดีตเนี่ย ดูจะเป็นปัญหาให้กับผมค่อนข้างมากทีเดียว วิธีการจัดการ ก็คือเผาทำลายทิ้ง แต่เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า กิ่งไม้เหล่านี้ตอนนี้มีมูลค่าแล้วครับ หลังจากที่ผม ทำการตัดแต่งต้นไม้นะครับ กิ่งไม้เหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีใบติดมาด้วย ซึ่งใบของเขาเนี่ยผมก็ริดใบออก แล้วก็ไปใส่วงตะข่ายนู่นนะครับ เพื่อที่จะหมักให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แล้วกิ่งเขาเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ผมเอาไปทำอะไร ถ้าใหญ่หน่อยนะครับ ก็เอาไปเผาเป็นถ่านครับ ถ้ากิ่งเล็กๆ พวกนี้ผมจะเอาไปเป็นเชื้อเพลิง นะครับ เตาถ่านของผมอยู่ตรงนู้นครับ ผมก็จะ ได้ประโยชน์จากการตัดแต่งกิ่งไม้ ซึ่งจะทำให้มีมูลค่า เพิ่มขึ้น ไม่ได้เป็นภาระ ในที่ในสวนผมอีกต่อไปแล้วครับ เพื่อนๆลองเอาไป ปรับใช้ดูก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีเตา เผาถ่าน จะทำยังไง อันนี้น่าคิด ผมมีวิธีครับ เศษกิ่งไม้ใบไม้เหล่านี้เนี่ย เราสามารถ เอามาเผา ในถัง ก็ได้นะครับ หรือ ขุดดินให้เป็นหลุม แล้วก็เผา ให้เป็นไฟแดงๆเลยนะครับ เมื่อ เป็นไฟแดงๆ จนเห็นเป็นถ่านแล้วเนี่ย เอาน้ำราด ดับทันทีนะครับ ถ่านที่ได้จะเป็นถ่าน บำรุงดินชั้นดีเลยครับ เก็บเอาไว้ใช้ได้นาน เห็นไหมล่ะครับว่า มีวิธีการจัดการเยอะแยะเลย เราจะไม่เผา ทิ้งไม่ทำลายโดยการเผาอีกต่อไปแล้วนะครับ
วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู การเตรียมกิ่งไม้นะครับที่ ผมได้ตัดแต่งจากในสวน ซึ่งก็ ปล่อยให้เขา หมาดเขาแห้ง นะครับเป็นเวลา เป็นเดือนก็มีนะครับเป็นสัปดาห์ก็มี ซึ่ง กิ่งไม้เหล่านี้นะครับมีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ ผมก็เก็บรวบรวมไว้นะครับไม่ได้ไปเผา ทิ้งกลางแจ้ง จนเกิดมลพิษนะครับหมดมลภาวะให้กับอากาศ แต่ผมก็จะเก็บรวบรวมแล้วก็นำมาเผา ในห้อง ในระบบปิดนะครับ ซึ่งก็จะไม่มี เขม่า ต่างๆนะครับ จากขี้เถ้าเนี่ยลอยฟุ้งไปในอากาศ สร้างปัญหาให้กับสภาวะแวดล้อมนะครับ โดยการนำมาเผาในห้องนะครับในเตา ที่ปิดมิดชิด แล้วเราก็จะได้ ควันในปริมาณที่ มีฝุ่นละอองเนี่ยน้อยนะครับ แล้วก็จะได้ถ่านซึ่งเอาไว้ใช้เป็นเชื้อเพลิง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดเรียงกันนะครับว่า เราจะเรียงไม้ยังไงนะครับในการเผาถ่าน การเผาถ่านเนี่ย การเรียงไม้ เราจะเรียงจาก ข้างล่างนะครับโดยใช้ไม้ขนาดเล็ก เรียงไว้ข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ระดับขึ้นมานะครับก็จะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ สาเหตุที่เราต้องเรียงข้างล่าง ให้เป็นด้วยไม้เล็กๆเนี่ยเนื่องจากว่า โดยธรรมชาติของ ความร้อนเนี่ยเมื่อเราให้ความร้อนไปเนี่ย ความร้อนเนี่ยจะลอยขึ้นด้านบนจะ ไม่ได้ลงด้านล่างโดยตรงนะครับ เมื่อเรา จุดเชื้อเพลิงแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดความร้อนนะครับเข้ามาในเตาแล้วก็ลอยขึ้นข้างบน แต่ว่าด้านบนเนี่ยเราปิดนะครับเราปิดสนิท ความร้อนส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะ หมุนกลับลงไปด้านล่าง นะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยเป็นไม้เล็กโอกาสที่เขาจะ ไหม้ได้เนี่ยก็ง่ายนะครับก็ง่ายกว่า ฉะนั้นแล้วเราจึง เรียงไม้เล็กไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ไม้ขนาดกลาง ก็ไล่ขึ้นมานะครับ แล้วเมื่อเราจุดเตาแล้วเนี่ย กระบวนการเผาไหม้นะครับก็จะ ไหม้จากด้านบน ลงไปด้านล่าง นั่นเองนะครับนี่คือกระบวนการ เผาถ่าน นะครับง่ายๆเพื่อจะได้มองเห็นภาพไปด้วยกันนะครับ จากภาพที่เห็นเนี่ยเป็นการ จุดเชื้อเพลิงหน้าเตานะครับ ก็ ความร้อนเนี่ยก็จะ ไหลเข้าไปด้านใน นะครับแล้วก็ความร้อนเนี่ยก็จะไปไล่ความชื้น ในเนื้อไม้ นะครับออกไป ในกระบวนการนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นกระบวนการไล่ความชื้นออกจากเนื้อไม้ เมื่อความชื้น ถูกไล่ออกไป จนหมดนะครับ ไม้เหล่านี้เนี่ยก็จะเริ่มติดตัวมันเองนะครับ พอเริ่มติดตัวมันเองเนี่ย ควันที่เราเห็นเนี่ยครับ ก็จะ เริ่มมีสีขาว อมเหลือง นะครับ สีขาวอมเหลืองแล้วก็จะมีปริมาณ ที่พุ่งออกมาจากปากปล่องจำนวนมากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะครับว่า ลักษณะของ สีของควันเป็นยังไงและปริมาณของควันเนี่ย ที่ พวยพุ่งออกมาเนี่ย จะมีลักษณะ มากขนาดไหนนะครับ ซึ่งเราจะสามารถสังเกต เห็นได้นะครับ ซึ่ง เรื่องของการดูควันเนี่ย จะต้องใช้ความชำนาญ นะครับเราจึงจะ ดูออกได้ว่า เตาข้างในติดแล้วหรือยังนะครับ
วิธีสังเกตว่าเตา ภายในเราติดหรือยังนะครับ ให้ดูจากควันที่ปากปล่อง จะออกสีขาวนวลนะครับ ไม่เป็นสีเทาหรือสีดำ เหมือนกับช่วงแรกๆที่เราจุดเตานะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ สังเกตได้
บริเวณก็คือ
นะครับที่เป็นท่ออากาศนะครับด้านข้าง ถ้าช่วงที่จุดเตาจะมีควันออกมาทางด้านข้างนี้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้สังเกตได้เลยครับว่า ไม่มีควันออกมาแล้วครับ มี การดูดอากาศจากภายนอกเข้าไปด้านในครับ อันนี้สังเกตได้ ชัดเจนมากไม่มีควันออกมา แสดงว่าเตาภายใน ติดแล้ว นั่นก็คือความร้อนภายในสูงมาก แล้วอากาศเย็นจากภายนอก ไหลเข้าไปแทนนะครับเพื่อที่จะทำให้การติดภายในต่อเนื่องครับ ลักษณะของเตาที่ติดแล้วนะครับ จะมีควัน พวยพุ่งออกมาจากปากปล่องจำนวนมาก อย่างรุนแรงเลยนะครับและก็สังเกตได้ว่าจะมีสีขาวอมเหลือง นะครับ จะมีสีขาวอมเหลือง เราจะสามารถเก็บน้ำส้มควันไม้ได้ในช่วงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าเตาภายในนั้นติดแล้วหรือยัง ให้ดูที่ด้านหน้าของ ตำแหน่งที่จุดเชื้อเพลิงนะครับแล้วมองเข้าไปด้านใน จะเห็น ไฟแดงๆที่อยู่ด้านในสุดนะครับนั่นก็คือเป็นหัวไม้ของฟืนที่เราต้องการให้กลายเป็นถ่านนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเตานี้เริ่มติดแล้วนะครับ การเก็บน้ำส้มควันไม้ หลังจาก ที่ เป็นควันบ้าแล้วนะครับ เราจะใช้ไม้ไผ่ ที่มีความยาว ประมาณ 4-6 เมตรนะครับ ถ้าใครมี 6 เมตร ก็ยิ่งดีครับ แต่ของผมตอนนี้ มีความยาวอยู่ 4 เมตรผมก็ใช้ 4 เมตรนะครับ ก็จะได้น้ำส้มควันไม้เนี่ยน้อยกว่า 6 เมตร แล้วก็เราจะมีผ้า 1 ผืนนะครับ ผ้า 1 ผืนที่จะเอาไว้พัน ล็อก ระหว่างกระบอกไม้ไผ่กับ ปล่องควันนะครับ แล้วก็เชือก 1 เส้น แล้วก็กระติกที่รองน้ำส้มควันไม้ 1 ใบนะครับ ตอนนี้น้ำส้มควันไม้ก็เริ่มหยดแล้ว กระบวนการนี้นะครับ เป็นกระบวนการควบแน่น จากภายในกระบอกไม้ไผ่นะครับ กระบวนการควบแน่นนี้ เกิดขึ้นได้เพราะว่า ควัน จากภายในเตาเนี่ยมีความร้อน นะครับ ก็จะวิ่งออกมาตาม กระบอกไม้ไผ่ แล้วก็สัมผัสกับผิวภายนอกของกระบอกไม้ไผ่ที่มีความเย็นมากกว่า ก็จะรวมตัวกันนะครับ เป็นหยดน้ำเรียกว่ากระบวนการควบแน่น ขั้นตอนการเก็บน้ำส้มควันไม้ก็ จะเริ่มต้นขึ้นณช่วงเวลานี้ครับ
การเผาไหม้ของเตา รุ่นนี้นะครับจะใช้เวลาประมาณ 2 วันกับอีก 2 คืน ก็จะ เป็นถ่านได้หมดทั้งเตานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ปล่อยให้เขาเย็น นะครับ ซึ่งใช้เวลาก็อีกประมาณ 2 วัน ถ้าอากาศ ร้อนเนี่ยก็อาจจะใช้เวลามากกว่า 2 วัน นะครับ ถ้าวันไหนอากาศเย็นหรือมีฝนเนี่ยหรือในช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะใช้เวลา ให้เขาเย็นตัวเนี่ยก็ประมาณ 2 วันครับไม่เกินนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ มาเก็บ ถ่านกันนะครับว่า เราจะได้ถ่านมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปบรรจุกระสอบ เก็บไปใช้นะครับหรือ แจกจ่ายจำหน่ายให้กับ เพื่อนบ้านนะครับ นำไปใช้ หุงต้มกันซึ่งจะ ประหยัดกว่าการใช้แก๊สได้มากโขเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับว่า ถ่านจะออกมาได้คุณภาพ ขนาดไหนนะครับ ถ้าดูจากภายนอก แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างน่าพอใจ ดูจาก ปริมาณของ ไม้ ของถ่านที่ได้เนี่ย ที่จะถูกความ ร้อนเผาไหม้ไปด้านหน้าเนี่ยไม่มากครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะ ได้ถ่านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25-30% นะครับ ซึ่ง คุณภาพของเราเนี่ยสามารถดูได้นะครับจากลักษณะของไม้ที่กลายเป็นถ่านนะครับ ก็จะ คงสภาพที่เป็นท่อนเป็นลำ นะครับได้ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ดูจากหน้าตัดของถ่านเนี่ย ถ้ามีความเป็นมันวาว นะครับก็ เรียกได้ว่าเป็นถ่านที่ค่อนข้างดีนะครับ เตานี้เนี่ย ปริมาณถ่านที่ได้นี่ก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 กระสอบนะครับ ลักษณะสีสันของถ่าน ค่อนข้างจะ ใช้ได้ทีเดียวครับ ความกังวานของเขานะครับ ค่อนข้างจะดี ความเป็นมันวาวของถ่าน อยู่ในเกณฑ์ที่ ได้มาตรฐานใช้ได้ครับ